ห้า ตัวละครอนิเมะที่มีเบื้องหลังน่าเศร้าที่สุด จะมีตัวละครจากเรื่องอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi หกสิบเก้า คลิปนี้เราก็มากันกับคอนเทนต์รูปแบบใหม่กันสักเล็กน้อยนะครับ กับการหยิบเอาตัวละครทั้ง ห้า ตัวมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าเศร้าของพวกเขา ซึ่งผมก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับ ว่าคลิปนี้มีสปอย และเนื้อหาบางอย่างของตัวละครอาจมี trigger warning กล่าวถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความรู้สึกหรืออารมณ์ของผู้ที่รับชมได้ หากเกิดความไม่สบายใจ โปรดหยุดรับชมทันที และขอให้รู้ไว้ว่า มีคนที่คอยรับฟัง และพร้อมจะอยู่ข้างๆคุณเสมอครับ สามารถปรึกษาที่สายด่วนสุขภาพจิตโทร หนึ่งสามสองสาม ซึ่งก็จะไม่ได้สปอนเซอร์ช่องเราแต่อย่างใดครับ แต่เป็นคำแนะนำจากผม ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สบายนะครับ และก็ต้องขอเกริ่นกันเอาไว้ก่อนว่า เนื้อหาในคลิปนี้ผมไม่ได้ทำมาเป็นการจัดอันดับนะครับ แต่เป็นเพียงการหยิบตัวละครจากอนิเมะที่ผมเคยดูมาเท่านั้น และคิดว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นตัวละครที่มีเบื้องหลังอันน่าเศร้า และน่าสะเทือนใจมากๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตัวละครตัวไหนที่มีเบื้องหลังอันน่าเศร้า อยากแชร์ให้เพื่อนๆในช่องเราได้รับรู้ ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ขออย่างหนึ่งช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง Shinobi หกสิบเก้า สามารถทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปได้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปดูช่อง Movie Level ทู ช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยในเรื่องราวของภาพยนตร์ ใครที่เป็นสายนี้ก็เข้ามากดปุ่ม Subscribe รอกันเอาไว้ได้เลยครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวละครแรกกันเลยดีกว่า นิโคโรบิน วันพีซ เอาจริงๆในเรื่องวันพีซก็มีตัวละครอยู่หลายตัวเลยนะครับ ที่มีเบื้องหลังหรืออดีตอันน่าเศร้า แต่ที่ผมยกนิโคโรบินขึ้นมาเป็นตัวละครที่มีเบื้องหลังที่น่าเศร้าที่สุด ก็เพราะว่าชีวิตของโรบินนั้นเต็มไปด้วยความสูญเสีย และความยากลำบากตั้งแต่เด็กๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียแม่ไปตั้งแต่เธอยังเด็ก อีกทั้งยังสูญเสียบ้านเกิดไป ซึ่งก็คือเกาะโอฮาร่าที่รัฐบาลโลกสั่งให้ทำลายทิ้งด้วยบัสเตอร์คอล เพราะคนบนเกาะนั้นศึกษาประวัติศาสตร์ที่ต้องห้ามนั่นเองครับ แน่นอนว่าโรบินของเราเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว จากการโจมตีของรัฐบาลในครั้งนั้น แล้วยังถูกตั้งค่าหัวสูงถึง แปดสิบ ล้านเบรีกันตั้งแต่อายุเพียงแค่ แปด ขวบ สาเหตุเป็นเพราะว่า เธอเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่คนบนโลกที่สามารถอ่านอักษรจารึกบนโพเนกลิฟได้ และอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐบาลโลกด้วยครับ นับตั้งแต่นั้นมา โรบินก็ถูกประกาศว่าเป็นอาชญากรที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ถูกเรียกว่าเด็กปีศาจ และไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ก็มักจะมีคนมาหลอกล่อ เชิญชวนให้ไปอยู่ด้วยกัน บอกว่าจะดูแลโรบินเป็นอย่างดี แต่สุดท้ายแล้วก็กลับหักหลัง พยายามเรียกทหารเรือมาจับตัวเธอไป เพราะหวังจะรับเงินรางวัลค่าหัวของโรบินไปนั่นเองครับ คิดดูนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยโรบินเป็นเพียงแค่เด็กอายุ แปด ขวบเท่านั้น ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็อยู่ประมาณป สอง เอง ครอบครัวก็ไม่มี ไม่ได้รับการดูแลที่อบอุ่น ต้องอยู่ตัวคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว แถมยังต้องหนีเอาตัวรอด ไว้ใจใครก็ไม่ได้ด้วย เป็นอีกตัวละครที่บอกได้เลยครับว่า มีเบื้องหลังวัยเด็กที่น่าเศร้าและน่าสงสารมากๆเลยครับ ซึ่งชีวิตในวัยเด็กของโรบินต้องอยู่ในฐานะผู้ร้ายหลบหนีตลอดเวลา โรบินต้องเปลี่ยนสถานที่อยู่ คอยหลบหนี ซ่อนตัวอยู่บ่อยๆ แล้วก็ต้องปลอมแปลงตัวเองอยู่บ่อยครั้ง เพื่อหลบหนีการจับกุมของรัฐบาลโลก รวมไปถึงต้องคอยระมัดระวังในการทำความรู้จักกับผู้อื่นอยู่เสมอ จนสุดท้ายแล้ว โรบินก็ได้มาเจอเข้ากับกลุ่มหมวกฟางครับ ซึ่งกลุ่มหมวกฟางเนี่ยยอมรับโรบินเข้าเป็นเพื่อนของพวกเขา โดยที่ไม่สนใจอดีตของเธอเลย ซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นความอบอุ่นที่ตัวของเธอไม่เคยได้รับ และทำให้เธอมีแรงผลักดันที่จะต่อสู้ ยืนหยัด และเดินหน้าค้นหาความจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต้องห้ามของ หนึ่งร้อย ปีที่ว่างเปล่าที่เธอหลงไหล แล้วร่วมผจญภัยไปกับกลุ่มของลูฟี่ กลุ่มหมวกฟางกันต่อไปครับ ไฮบาระไอ หรือมิยาโนะชิโฮะ ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่บอกได้เลยครับว่าชีวิตวัยเด็กของเธอนั้นน่าสะเทือนใจสุดๆครับ ไฮบาระไอ เกิดในครอบครัวนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานเป็นนักวิจัยให้กับองค์กรชุดดำ แน่นอนครับว่าในการทำงานกับองค์กรชุดดำนั้น ก็เหมือนกับเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบสุดๆ ความน่าเศร้าของชีวิตเธอนั้น คือการที่เธอได้สูญเสียพ่อแม่ไปในตั้งแต่อายุยังน้อย เนื่องมาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างการทดลอง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ไฮบาระไอก็ได้เข้ามาสานต่องานวิจัยของพ่อแม่ของเธอ ผมว่าทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะยานั้นก็เป็นยาตัวเดียวกับที่โคนัน หรือคุโดชินิจิถูกบังคับให้กินจนกลายเป็นเด็กนั่นเอง พี่สาวของไฮบาระ หรือมิยาโนะอาเคมิ จึงพยายามที่จะช่วยเหลือเธอให้หลบหนีออกจากองค์กรไป แต่สุดท้าย พี่สาวของไฮบาระไอ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นครอบครัวเพียงคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ ก็ถูกองค์กรชุดดำสังหารจนเสียชีวิตลงในที่สุดครับ ซึ่งนี่ก็เป็นแรงกระตุ้นให้ตัวของไฮบาระตัดสินใจต่อต้าน ไม่ทำงานวิจัยต่อ และพยายามหลบหนี โดยเธอได้แอบหยิบยาที่เธอเป็นคนสร้างขึ้นมา ติดตัวมาด้วย ในระหว่างหลบหนี ที่ตัวของเธอเองก็คิดว่าไม่สามารถรอดออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้อีกแล้ว เธอก็ได้คิดที่จะฆ่าตัวตาย ด้วยการกินยาที่แอบพกติดตัวมา แต่ผลของยานั้นมันก็ได้ทำให้เธอกลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งครับ สุดท้ายแล้วไฮบาระก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับพวกของโคนัน และอยู่ในฐานะหลานสาวของด็อกเตอร์อาคาสะ ซึ่งแม้ว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ชีวิตของไฮบาระก็ไม่ได้อยู่ด้วยความสุขสบาย เพราะเธอต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง ต้องคอยซ่อนตัว และใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังจากการตามล่าขององค์กรชุดดำครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ของเธอไปตั้งแต่ยังเด็ก และต้องขาดความรักจากครอบครัว หนำซ้ำยังต้องเสียพี่สาวที่เป็นครอบครัวที่เหลือเพียงคนเดียวของเธออีกด้วย ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว และหวาดระแวง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเบื้องหลังอันน่าเศร้า และสะเทือนใจอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ สองพี่น้องเซตะและเซซึโกะ Grave of the Firefly หรือสุสานหิ่งห้อย เพื่อใครที่ยังไม่รู้จักผมจะขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันในด้านของการถ่ายทอดเรื่องราวอันโหดร้ายของสงครามที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างและสร้างความสูญเสียให้กับผู้บริสุทธิ์เป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวผ่านสองพี่น้องเซตะอายุสิบสี่ปีและเซซึโกะที่มีอายุเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นทั้งสองพี่น้องจึงต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดหลังจากที่เมืองของพวกเขาถูกโจมตีโดยกองทัพของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองครับ เซตะและเซซึโกะสูญเสียพ่อแม่ไปในเหตุการณ์ทิ้งระเบิดที่เมืองโกเบทำให้พวกเขาต้องไปอยู่กับป้าแต่การใช้ชีวิตของพวกเขาก็ไม่ได้ราบรื่นครับเพราะความตึงเครียดจากสงครามอีกทั้งยังขาดแคลนอาหารและทรัพยากรต่างๆทำให้ป้าของพวกเขากลายเป็นคนใจร้ายและไม่ได้เอาใจใส่สองพี่น้องเท่าที่ควรก็ยังว่าแหละนะครับไปอาศัยเขาอยู่แล้วก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆด้วยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่ครอบครัวของเรามาดูแลเราหรอกนะครับ สุดท้ายแล้วสองพี่น้องตัดสินใจที่จะออกจากบ้านป้าแล้วไปอาศัยอยู่ในถ้ำร้างต้องดูแลกันและกันเพียงสองคนซึ่งการเอาชีวิตรอดในแต่ละวันของสองพี่น้องมันก็ไม่ได้ง่ายเลยครับยิ่งในช่วงสงครามด้วยแล้วความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ก็มีมากขึ้นความยากลำบากในการหาอาหารหรือทรัพยากรมาดูแลเลี้ยงตัวเองมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วด้วย ถึงแม้ว่าเซตาผู้เป็นพี่ชายจะต้องเผชิญกับเรื่องราวอันน่าเศร้าและความยากลำบากอยู่หลายประการแต่เขากลับเข้มแข็งซึ่งผมยังมองว่าการแบกรับปัญหานี้ก็ถือเป็นการแบกรับเรื่องราวอันหนักอึ้งมากๆเลยกับเด็กที่มีอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้นแล้วยิ่งจะต้องมาเอาตัวรอดท่ามกลางสงครามด้วยความโหดร้ายของสงครามมันบีบบังคับให้เด็กคนหนึ่งจะต้องมาเผชิญเรื่องราวแย่ๆขนาดนี้เลยหรือพอฟังมาแบบนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าเซตาเป็นพี่ชายที่น่ายกย่องมากๆคนหนึ่งเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าจุดจบของเรื่องราวในการ์ตูนเรื่องนี้มันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดกันครับแต่ทุกคนที่ได้รับชมการ์ตูนเรื่องนี้จะต้องได้รับข้อคิดได้รับรู้ถึงผลกระทบและความโหดร้ายจากการก่อสงครามอย่างแน่นอนผู้ชมจะได้เข้าใจถึงความทุกข์ยากและความเศร้าของคนที่เผชิญกับสงครามเหมือนเป็นการเตือนใจให้เห็นถึงความสำคัญของสันติภาพมากขึ้นด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยดูผมก็อยากจะให้ลองไปดูกันเยอะๆเลยนะครับเป็นอนิเมะที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยด้วย คามาโดะทันจิโร่ คิเมสึโนะไยบะหรือดาบพิฆาตอสูร เป็นตัวการ์ตูนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆครับสำหรับคามาโดะทันจิโร่ซึ่งก็จะเป็นตัวละครที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะว่าชีวิตของเด็กคนนี้เต็มไปด้วยความสูญเสียและความยากลำบากมากๆคือตัวของทันจิโร่เนี่ยนะครับเขาสูญเสียครอบครัวไปเกือบทั้งหมดภายในคืนเดียวเลยในขณะที่เขาไม่อยู่บ้านออกไปขายถ่านในเมืองพอกลับมาบ้านอีกทีครอบครัวของเขาทั้งแม่และน้องๆต่างก็ถูกปีศาจร้ายสังหารไปยกครัวเลยเหลือเพียงแค่เนซึโกะน้องสาวของเขาที่ยังรอดชีวิตอยู่เพียงคนเดียวแต่ซ้ำร้ายเธอกลับถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอสูร ชีวิตของทันจิโร่จะต้องเผชิญกับความสูญเสียอย่างไม่มีวันหวนกลับภายในคืนเดียว หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ทันจิโร่ก็มีความโกรธแค้นต่อพวกอสูรเป็นอย่างมากครับ เขาพยายามที่จะตามล่า แก้แค้นล้างบางพวกอสูร และหาทางทำให้เนซึโกะกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมอีกครั้ง ทันจิโร่ได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับหน่วยพิฆาตอสูร ที่ทำให้ตัวของเขาจะต้องมาฝึกฝนอย่างหนักหน่วง และท้าทายจิตใจแบบสุดๆ แม้จะยากลำบากสักแค่ไหน แต่ทันจิโร่ก็ไม่เคยยอมย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาท้าทายชีวิตของเขาเลย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะเป็นนักล่าอสูรที่แข็งแกร่ง พอที่จะต่อกรกับอสูรและหาทางรักษาเนซึโกะน้องสาวของเขาให้ได้ครับ ตลอดการเดินทางของทันจิโร่จะต้องเผชิญกับความยากลำบากและการสูญเสียแบบต่อเนื่อง เพราะเขาจะต้องต่อสู้กับอสูรที่โหดร้ายหลายตัวเลย แถมยังต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียหัวหน้าทีมอีกด้วยครับ บอกตรงๆเลยครับว่าถ้าเป็นผมต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ สภาพจิตใจผมคงไม่ไหวแน่ๆเลยครับ แต่กับทันจิโร่นั้น แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบากและความเจ็บปวดมากสักแค่ไหน เขาก็ไม่เคยที่จะละทิ้งความมุ่งมั่นในการที่จะปกป้องน้องสาว และการค้นหาทางรักษาเธอเลย ต่อให้ทันจิโร่จะต้องเผชิญกับความคับแค้น และความโกรธในใจจากการสูญเสียครอบครัว แต่เขาก็ยังคงมีความเมตตา และยังคงรักษาความเป็นมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ หากเป็นคนอื่นเจอเรื่องราวและเหตุการณ์ที่โหดร้ายแบบนี้แล้ว คงจะไม่สามารถควบคุมการกระทำของตนเอง ให้มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ได้แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ เบื้องหลังและการเดินทางของทันจิโร่ต่อให้ยากลำบากและน่าเศร้าสะเทือนใจสักแค่ไหน แต่เขาก็ยังจะคงความเข้มแข็ง ถือได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นที่รัก และน่าเคารพของคนดูมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ เอเรนเยเกอร์ Attack on Titan หรือผ่าพิภพไททัน เอเรนเยเกอร์เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แทบจะไม่ต้องอธิบายว่าชีวิตของเขาได้เจอกับอะไรมาบ้าง เพราะน่าจะเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเหตุการณ์เรื่องราวเบื้องหลังชีวิตของเขา มันน่าหดหู่และสะเทือนใจสักแค่ไหน ซึ่งเรื่องราวอันน่าเศร้านี้ เริ่มต้นที่ตัวของเอเรนจะต้องทนเห็นแม่ของตนเองถูกไททันกินอย่างโหดเหี้ยมต่อหน้าต่อตา โดยที่ตัวของเอเรนนั้นไม่สามารถที่จะช่วยเหลือแม่ของเขาได้เลย เอาตรงๆนะครับ เสียงร้องของเอเรนในตอนที่แม่ของเขาถูกกินนั้นยังดังก้องอยู่ในหัวของผมอยู่เลย เป็นเสียงร้องที่เข้าถึงอารมณ์ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงได้ดีมากๆ เป็นสิ่งที่ก็ต้องขอชื่นชมทีมพากย์กันด้วยนะครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ได้นำพาเขาให้ไปสู่ความเกลียดชัง และความแค้นอย่างรุนแรงที่มีต่อเหล่าไททัน อีกทั้งยังกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ตัวของเขาตัดสินใจที่จะเข้าร่วมหน่วยสำรวจ เพื่อที่จะกำจัดไททันและปกป้องมนุษยชาติอีกด้วย แต่อยู่มาวันหนึ่งครับ เอเรนเขาก็ได้ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นไททันได้ ทุกคนลองคิดภาพตามกันนะครับ ว่าคนที่เกลียดไททันมากๆ เห็นแม่ตัวเองถูกไททันกินไปแบบต่อหน้าต่อตา แต่กลับต้องมารู้ทีหลังว่าตนเองนั่นแหละก็เป็นไททันเหมือนกัน ทุกคนพอจะจินตนาการกันออกไหมครับ ว่าตัวของเอเรนเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่กับหน่วยสำรวจ เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสีย เสียคนรอบข้างไปมากมาย หนำซ้ำยังต้องพบเจอกับความผิดหวัง เผชิญหน้าเข้ากับแรงกดดันและความเครียดที่เกิดขึ้นมากมาย จะสังเกตได้ว่ายิ่งเอเรนโตขึ้น บุคลิกและนิสัยของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากเด็กคนหนึ่งที่มีนิสัยร่าเริงอารมณ์ดี มีความสดใส พอเขาได้เจอกับเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสะเทือนใจซ้ำๆ เขาก็ยิ่งแสดงออกมาได้ชัดเจนว่าเป็นคนที่นิ่งเงียบและเย็นชาขึ้น ไม่สดใสร่าเริงเหมือนแต่ก่อนแล้ว จุดจบของเอเรน คือเขาตัดสินใจเลือกวิธีการที่จะต้องเสียสละตนเอง เพื่อปกป้องพวกพ้องของตนเองบนเกาะพาราดี ซึ่งก็จะเป็นทางเลือกที่สร้างความเจ็บปวดให้กับเขาและคนรอบข้างอย่างมากมายเลย เป็นการตัดสินใจที่สร้างความสูญเสียและความเจ็บปวดมากมาย หนำซ้ำเขายังต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและการปกป้องคนที่เขารัก อาจจะต้องใช้วิธีที่โหดร้าย และขัดกับศีลธรรมเป็นอย่างมาก จากเด็กหนุ่มที่มีความสดใส กลับกลายเป็นคนที่ต้องแบกรับกับแรงกดดัน และต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เขาต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบาก แบกรับความเศร้า และความเจ็บปวดด้วยตัวคนเดียว บอกได้เลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครอนิเมะที่มีเบื้องหลังที่น่าเศร้า และหดหู่มากๆเลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ตัวละครอนิเมะที่มีเบื้องหลังน่าเศร้าที่สุด ซึ่งถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มีข้อมูลส่วนไหนที่ผมผิดพลาดไปบ้าง ผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวละครจากอนิเมะเรื่องไหน นอกเหนือจากที่ผมพูดไป เพื่อนๆก็สามารถนำมาแชร์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ถือเป็นการแนะนำอนิเมะให้ผม และเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้ด้วย ในครั้งหน้าเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องอะไร หรือเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องไหน ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe รอกันเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi หกสิบเก้า สามารถสร้างคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนเราเนี่ย ก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนใคร และอีโมจิปั่นๆแบบนี้ ให้ได้เอามาใช้คอมเมนต์กันในช่องของเราด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกดปุ่ม Subscribe ช่อง Movie Level ทู กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ